ปั๊มที่อลังการที่สุดช้อปปิ้งนะ นี่
สวัสดีค่ะทุกคนไม่ได้เจอกันหนึ่งอาทิตย์แววคิดถึงทุกคนมากๆเลยนะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับสู่ช่องของแววค่ะ หวังว่าเพื่อนๆจะสบายดีมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ ก่อนอื่นเนี่ยแววอยากขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งให้ทั้งคอมเมนต์กดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์วิดีโอของแววค่ะ วันนี้ก็เป็นวิดีโอที่พิเศษนะคะ เป็นวันหยุดยาวแววก็เลยตัดสินใจเนี่ยขับรถออกเดินทางไปเที่ยวต่างเมืองคนเดียวในอเมริกา แววไปหาเพื่อนที่ฮิวสตันค่ะ ฮิวสตันเนี่ยก็จะเป็นเมืองใหญ่ของเท็กซัส มีสนามบินค่อนข้างใหญ่ แล้วก็การขับรถครั้งนี้ใช้เวลาในการเดินทาง สาม ชั่วโมง ซึ่งแววไม่เคยขับระยะทางไกลขนาดนี้มาก่อน แล้วจะพาเพื่อนๆไปดูกันว่าระหว่างทางแววเจออะไรบ้าง มีปัญหาอุปสรรคไหม แต่ก่อนอื่นเนี่ยแววจะไปแวะปั๊มเพื่อเติมน้ำมันก่อน แล้วจะพาไปดูว่าที่เนี่ยเราเติมน้ำมันกันแบบไหนวันนี้ว่าเติม แปดเจ็ด เต็มถังนะคะ ที่อเมริกาเนี่ยก็จะมีน้ำมัน แปดเจ็ด แปดเก้า แล้วก็ เก้าสาม แล้วก็เป็นดีเซลค่ะ
Oh God.
เดี๋ยวเราเริ่มเดินทางกันเลยค่ะ วันนี้ก็เป็นอาทิตย์แรกนะคะ ที่ฝนเริ่มตก แล้วก็ตอนนี้เราอยู่ไฮเวย์แล้วค่ะ แต่เส้นทางที่เราขับวันนี้จะเป็นเส้นทางนอกเมือง เดี๋ยวว่าจะพาไปดูว่าบรรยากาศเป็นยังไงบ้างนะคะ
แต่ว่าวัวก็ไม่เคยมา เป็นอีกเมืองหนึ่งนะคะ สวยนะ พูดถึงแบบที่ว่าขับผ่านมา มันดูแบบเป็นธรรมชาติ ดูน่าอยู่มากเลยนะคะ แล้วก็แบบเขาน่าจะทำแบบเป็นอาชีพก็คือเป็นเกษตรกรเยอะเลยแถวนี้นะคะ ดูบรรยากาศก็คือแบบมันเป็นแบบชนบท เออ มันไม่ใช่แบบว่าเป็นในเมืองอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้ก็อีกไม่กี่ชั่วโมงก็ถึงที่หมายแล้วนะคะ โอ้ฝั่งนี้ก็จะมีเป็นพวกวัว พวกแบบว่าทำสวนทำเกษตรกรเยอะมาก โอ้ตรงนี้ จะเป็น รถไฟขนส่งนะคะ อยู่ทางซ้ายมือเนี่ย ก็จะขนส่งสินค้าไม่ใช่แบบผู้โดยสารเนาะนี่
เพื่อนๆ มันจะมีรถหนึ่งคันนะคะ ขับตามหลังแววมานานมากตั้งแต่แววเข้ามาในทางนอกเมืองค่ะ แล้วจี้แววตลอดเลยขนาดแววขับเร็วแบบสุด speed แล้วอะเขาก็จี้แล้วก็แววชะลอให้เขาแซงเขาก็ไม่ยอมแซงค่ะ จี้แล้วอยู่ๆแววก็ไม่แน่ใจว่าเขาเลี้ยวไปทางไหน
อยากจะให้ดูความแตกต่างนะคะ กับเมืองที่เราอยู่แล้วเมืองฝั่งนี้ ทุกคนเห็นไหมหญ้าเขียวมาก คือ อากาศที่นี่มันไม่ได้ร้อนเท่ากับที่แววอยู่อ่ะ ทุกคนดูสิหญ้ายังเขียวสดอยู่เลย แล้วที่แววอยู่นี่คือแบบ เหลืองหมดแล้วอ่ะ
และก่อนถึงที่หมายค่ะว่าจะพาเพื่อนๆไปแวะปั๊มถือว่าเป็นปั๊มที่ใหญ่ที่สุดในอเมริกาเลยทำไมถึงใหญ่ไปดูกันค่ะ
เราไม่ได้รีบ ปั๊ม มาถึงแล้วนะคะ
Make a U-turn.
ฉันจะไม่ฟังเธอนะจ๊ะ จี พี เอส เพราะว่าฉันจะ เข้า Buc-ee's ก่อน Buc-ee's
In six hundred feet, turn right onto U S two ninety Frontage Road.
ฉันจะจอดตรงนี้แล้วกัน โอเค ไม่เจ้า นี่นะคะเราอยู่ที่ Buc-ee's แล้วอีเจ้าหนูน้อยนี่เลย เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูไปห้องน้ำแล้วก็จะพาไปดูความอลังการของปั๊ม Buc-ee's ที่เท็กซัสนะคะ เหมือนที่แววบอกว่ามันคือปั๊มที่อลังการที่สุดในเท็กซัสแล้ว ว่าน่าจะเอารถมาจอดตรงนี้แต่ว่า เราข้ามถนนไปดีกว่านะคะ วิ่งวิ่งวิ่ง ดูความอลังการนี่ นี้จะมี หนึ่งตึกนะคะหนึ่ง ส่วนที่เติมน้ำมันแล้วก็มีอีกตรงนี้ <laughs> แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นแหล่งช้อปปิ้งนะ คือมันเป็น Buc-ee's มันเป็นเอ่อ ปั๊มที่ รถจะจอดเยอะที่สุดนะคะ ดูนี่มีความแบบรถเยอะมาก นี่แล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นรถบรรทุกอะไรจอด เพราะว่าที่จอดเนี่ยมันจะใหญ่แล้วก็สูงมากเหมาะสำหรับรถบรรทุกนะคะ นี่เดี๋ยวว่าจะพาเข้า Buc-ee's ทุกคน เออเดี๋ยวจะพาเข้าไปดูว่าก็ไม่เคยแวะตรงนี้แต่ว่าจะแวะเคยแวะ Buc-ee's ที่ข้างบ้านแต่จะดูว่าความอลังการเป็นยังไงนะคะ นี่พอเข้ามาข้างใน ฮัลโหล นี่นะคะ ชู นี่ เสื้อสวยอ่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ นี่ นี่มันคือปั๊มหรือ หรือห้าง เอาดีๆ มีของเยอะมาก อ่ะ อันนี้จะเป็นโซนช้อปปิ้งนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดู มันมีแบบเป็นของฝากได้ด้วยอ่ะทุกคนดูสิ เนี่ย คือมันอารมณ์แบบ ห้าง <laughs> ดีๆนี่เองเฮ้ยมันน่ารักมากเลยอันเนี้ย เต้แนว <laughs> โอ้แม่เจ้า โอ้ยดูอันนี้สิ เนี่ยทุกคนดูน่ารักมากเลยอ่ะ อ๋อ น้องน่ารัก เดี๋ยวจะซื้อไปหนึ่งตัวนะ โอ้แบบนี้ก็น่ารัก so cute อ่ะ น่ารักมากเลย เดี๋ยวว่าเข้าห้องน้ำก่อน
ตอนนี้เราอยู่โซนอาหารนะคะ ก็จะมีขายเป็นแซนด์วิชเป็นผลไม้ แล้วก็มีพวกซาลามี่พวกแฮมอะไรต่างๆ ประมาณนี้นะคะ
เอาดีๆ นี่คือห้างชัดๆเลย แล้วตอนนี้ว่าอยู่โซนอาหารแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาดูว่าเขาขายอะไรบ้าง นี่มีอาหาร
เดินมาเรื่อยๆนะคะ ก็จะเป็นเหมือนอ่า food court คล้ายๆบ้านเราละค่ะ แต่ว่าที่นี่เขาก็จะขายเป็นเบอริโดกับพวกทาโก้ก็เป็นเม็กซิกัน แล้วก็มีเป็นของหวานเบเกอรี่ มีเค้ก มีทุกอย่างเลยค่ะ เยอะมากๆเลยแววก็ไม่ได้แบบถ่ายมาหมดนะคะ แล้วก็ นี่ก็จะมีเบอร์เกอร์ด้วยเบอร์เกอร์เขาก็ทำไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะห่อก็คือสะดวกมาก คือคนแวะมาแล้วก็หยิบไปแล้วก็ไปจ่ายตังค์ได้เลยค่ะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเดินมาก็จะเป็นเครื่องดื่มนะคะ เครื่องดื่มนี้คือเยอะมาก คนอเมริกาเนี่ยชอบดื่มน้ำอัดลมเป็นที่หนึ่งเลยค่ะ มีหลายรสชาติมากๆเลยนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็ถึงห้องน้ำแล้ว
นี่นะคะ ห้องน้ำ เราจะเข้าไปในห้องน้ำกัน ผู้ชายโอ้ผู้หญิง โอ้ดูสิดูสิมีความตื่นเต้นนะ นี่ทุกคนค่ะห้องน้ำนะคะ ว่าจะให้ดูความสะอาดนะคะ อันนี้ทิชชู่เราทิ้งไปเมื่อกี้ดูสิสะอาดมาก นี่ เต้น นี่นะคะ เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราพาไปดูข้างนอกกันต่อ
ออกมานะคะก็จะเป็นโซนกาแฟกาแฟก็มีให้เลือกเยอะมากค่ะแล้วก็ถัดจากกาแฟโซนนี้ก็จะเป็นแบบโซนเครื่องดื่มนะคะมีทั้งพวกนมต่างๆแล้วก็พวกเครื่องดื่มแอลกอฮอล์คือแบบเยอะอลานตามากๆค่ะนี่มีทั้งแบบเครื่องดื่มแบบชูกำลังโซดา ไวน์นะคะเหล้าเบียร์ต่างๆโอ้โฮแบบมันเยอะมากๆค่ะเพื่อนๆก็คือเหมือนอารมณ์แบบร้าน ขายของทั่วไปเลยเหมือนไม่ใช่ปั๊มนะคะ นี่เต็มไปหมดเลยค่ะ จะซื้อเป็นลังเป็นขวดได้หมดเลยนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็น อ่า ถัดมาก็จะเป็นพวกขนมขบเคี้ยวค่ะ เหมือนปั๊มทั่วไปแหละ แล้วก็นี่เลยค่ะ ที่ Buc-ee's มีขายพวกของตกแต่งบ้านด้วยนะคะ
โอ้
มีขายหนังสือ คือแบบขายทุกอย่าง Jingle Bell อันนี้เขาก็จัดเตรียมต้อนรับ อ่า ฤดูของฮาโลวีนแล้วนะคะ ก็จะมีเนี่ยของตกแต่งบ้านเต็มไปหมดเลยค่ะ นี่ถัดมาก็จะมีพวก อ่า ชุดครัว ชุดเซรามิกต่างๆนะคะ คืออลังการมาก
พอจะซื้อเจ้าบักกี้ ตัวนี้ นี่น่ารักมาก สิคะนี่คือเจ้าบักกี้ ชุดนอนก็มีอ่ะ น่ารักมากเลยอ่ะ ชุดนอนบักกี้ อันนี้สวย โอ้ นะคะเขาจะมีคอลเลกชันของเขาด้วยนะ นี่คือปั๊มน้ำมันใช่ไหม นี่ เป็นกางเกง อันนี้น่ารักอ่ะ น่ารักมากเลย นี่ อุ้ย อันนี้ว่าชอบอ่ะ อันนี้เท่มากอ่ะ เดี๋ยวเราจะเดินดูของ ดูสิคะ มีเป็น hoodie มีถ้วย มีแก้ว <laughs> โอ้ย น่ารักว่ะ มีหมวกด้วยทุกคน เฮ้ย หมวกบักกี้น่ารักมากอ่ะ เดี๋ยวเราจะต้องลองอ่ะ ดูสิคะ <gasps> นี่ก็น่ารัก ตุ๊กตุ่นหน่อยนี่ โอ้ย มีเต็มไปหมดเลย ผ้าห่ม ชุดมาสคอต โอ้โห นี่คือปั๊มนะทุกคนปั๊ม จำไว้ว่าปั๊ม นี่ของเด็กเลย นี่ที่มัดผมบาร์กี้ น่ารักมากอะทุกคนดูสิ มันเอ๊ะเข้ากับเสื้อแววเลยอ่ะ เดี๋ยวจะซื้อ อันนี้บอย ดูสิ มันเป็นแบรนด์ของเขาหมดเลยอ่ะทุกคน นี่ โอ้อันนี้ว่าชอบอันนี้อ่ะ อันนี้สวย
อันนี้แบบใหญ่อ่ะ เราก็ขอตัวไปเลือกของก่อนนะคะ เอ้ย magnet เฮ้ย magnet โคตรน่ารักอะเอาติดตู้เย็น อันนี้คือสี original ของ Buc-ee's นะคะ เนี่ย อันเล็กๆ เพื่อนๆ น่ารักไหมคะ สีหมวก นี่ดูสิ นี่นี่นี่เขามี Ray-Ban ขายด้วยนะ ในปั๊ม นี่มีแว่นขายด้วยนะคะ นี่ แต่ว่าเราจะมาเช็คหมวก สีดำนะ เดี๋ยวจะให้ดูสีขาวแป๊บนึงนี่เพราะว่าสีดำดูดีกว่านะ ค่ะ นี่ได้ของมาแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูในรถว่าได้อะไรมาบ้าง เดี๋ยวเราขับรถกันต่อเดินทางกันต่อนะคะ นี่เลย รุงรังมากค่ะแป๊บนึงเดี๋ยวว่าจะให้ดูว่าว่าได้อะไรมาบ้างนะ ตอนนี้อากาศเริ่มร้อน เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ <coughs> นี่ <coughs> หมวก หมวกเนี้ยมันกันแดดด้วยนะคน มัน ยู พี เอฟ ห้าสิบบวกบวกอะสวยมากว่าชอบสีนี้อะแล้วเราก็ได้โบนะคะ ว่าชอบสีแบบเนี้ย เพราะผมแววดำพอใส่แล้วมันเข้ากับผมมากทุกคนดูดิ แล้วก็ว่าได้ที่มัดผมอันนี้เอาไปฝาก เอาไปฝากคนปลายทาง แล้วก็ได้แมกเนตมาด้วยค่ะ โอเค เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อนะทุกคน อขอกินน้ำแป๊บ ของเยอะมาก เยอะมากแบบเวอร์อะ ของคือ คือคนแวะ Buc-ee's ไม่ได้แวะเติมมันอย่างเดียวนะคะ มาช้อปปิ้งด้วย โอเค เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อค่ะ
ตอนนี้ก็เข้ามาในเมืองฮิวสตันแล้วนะคะ ในเส้นทางฮิวสตันเนี่ยก็จะมีเส้นทางแบบให้สลับเยอะมาก ซึ่งถ้าว่าไม่มี จี พี เอส เนี่ยคือหลงหลายรอบมากค่ะว่าไม่รู้ว่าทางลอยฟ้าเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะคะ ส่วนในเมืองเนี่ยรถจะติดมากๆเลย แล้วเส้นทางแบบเนี้ยคือมีแบบเยอะมากๆแบบถี่ๆอะค่ะ ถ้าเพื่อนๆรู้ว่าเขาเรียกอะไรเส้นทางแบบนี้คือที่มันลอยฟ้าเป็นภาษาไทยยังไงก็คอมเมนต์มาด้วยนะคะว่าจะได้เป็นความรู้ด้วย
Corvette สวยอะสีนั้นอะ
ในที่สุดเพื่อนๆ ฝนก็ตกเราไม่ได้อยากให้ฝนตกเลยเพราะมันขับรถยากมาก แล้วคือแบบบนถนนขาวไปหมดเลยค่ะ นึกว่าแบบกำลังขับรถอยู่บนสวรรค์ <laughs> แต่ว่ามันบางช่วงมันก็หยุดนะคะ มันหยุดหยุดตกตกหยุดหยุดตกตกอยู่แบบนี้เป็นสักระยะหนึ่งค่ะ แล้วก็คือรถตอนนี้คือตอนเวลาที่เราขับเนี่ยรถเยอะมาก เหมือนเขาออกมาทานอาหารเที่ยงกันนะคะ พอช่วงที่เราไปถึงเป็นช่วงเที่ยงพอดี แล้วก็ตอนนี้เราก็ขับรถอยู่บนเส้นถนนที่มันลอยฟ้าเหมือนที่เราพูดไปก่อนหน้านี้นะคะ ถ้าใครรู้ก็อย่าลืมคอมเมนต์มานะ
In one thousand feet, turn left onto Flagstone Terrace.
ถึงแล้ว